เอ้ยมาเอามา ของมาลินตอนที่มาลินเป็นเบบีไม่มาลาซื้อให้
ซื้อให้
นี่น้าแนนก็ต้มวุ้นนะคะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารทั้งหมด6สีตามแม่พิมพ์ของ
เหรอ
Pop It หวานไหม
รสชาติเหมือนมีคนเหยียบเท้า
<laughs>
วายแล้ว อี
ไปไหน
อยู่
หนึ่งสองเริ่ม
ยายไหมชวนเล่น เย้
เอามา
ของมาลิน ของมาลินแม่ซื้อให้
แม่ซื้อให้
เอ้ยวันที่มันเกิดมาลิน
วันที่วันเกิดของวัน
ไม่เอา ของมาลินไม่เอาเอ้ยมาเอามา ของมาลินตอนที่มาลินเป็นเบบีไม่มาลาซื้อให้
ซื้อให้เอามาตั้ง
ที่นาราซื้อให้ที่นาราซื้อให้ ไอ้ มันไม่ให้
เอามา
ให้เอามาหยุดกัน เรามาทำเรลลี่กันไหมเรามาทำเรลลี่ Pop It กันไหม
ก็ดีเหมือนกัน
ทำเป็น rainbow อย่างนี้เลยนี่เลยนี่เรามีที่นี่มารีไปเอาจากบ้านหม่อนเอง
แต่ว่ามันเป็นของหวานสิ
อ๋อไปทำเรลลี่ Pop It กันดีกว่า
กี้ยายมารีนกับยายหมอนนะคะก็มาบอกว่าอยากทำเยลลี่หรือว่าวุ้น Pop It นะคะนั่นเองก็เลยมาต้มวุ้นให้นะแล้วก็เดี๋ยวจะไปผสมสีแล้วก็ให้ทุกคนให้เด็กๆ2คนนะคะทำแบบหยอดเข้าไปในนี้นะคะนี่น้าแนนก็ต้มวุ้นนะคะแล้วก็ใส่สีผสมอาหารทั้งหมด6สี
เหรอ
ตามแม่พิมพ์ของ Pop It อันนี้นะคนละอันแต่ว่าคิดว่าเด็กๆน่าจะทำไม่เป็นในมือนะติดสีเดี๋ยวแนนจะดูดอันนี้ขึ้นมาให้แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ของตัวเองนะคะโอเคไหม โอเคอ่ะใครอยากได้สีอะไรก่อน
หนูอยากเป็นอยากเอาสีม่วง
เอาเราเริ่มจากสีนี้นะน้องลินสีม่วงพี่อมรสี
ฟ้า
ฟ้าโอเคสลับกันนะโอเคสีม่วง
เทไม่ได้ ไม่เหนือ
ให้เต็มอีกค่ะ หอมไหมกลิ่นหอมไหม
กินหอม
สีฟ้านะคะโอ้ย เราต้องรีบหยอดนะก่อนที่มันจะแข็งเอาค่ะเอามันบีบข้างนี้นะเดี๋ยวน้องมารินเอาสีแดงนะ ต้องรีบทำนะคะเดี๋ยวมันจะวุ้นมันจะแข็งอ่ะน้องลินบีบเลยค่ะ
เดี๋ยว
บีบเลย น้องลินต้องเบาๆ ตรงนี้อีกค่ะ
แล้วสีแดงสี
เลอะเทอะไปหมดเลย
แล้วใครอันนี้ใครจะทำอ่ะ
เดี๋ยวทำด้วยกันค่ะเดี๋ยวสลับกัน
เหมือนวิซีเลยวิซีซอมบี้
วัคซีนเหรอ
วิซีซอมบี้อ่ะเฮ้ย
น้อง
อัพ
ลีจะดูดขึ้นมาทำไมบีบเข้าไปเร็วเดี๋ยวมันแห้งทำไม่ทันค่ะต่อไปสุดท้ายสีเหลือง ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่นะ
เฮ้ยมองมันเลย
แต่เราดูเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
เฮ้มีเจ
เสร็จแล้ว
เฮ้ไม่ได้
เดี๋ยวแต่วุ้นในนี้มันก็เริ่มแข็งแล้วนะทุกคนก็ปล่อยให้มันแข็งเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
แต่นั่นเลยทำไฟอยู่อ่ะ
เราไปแช่ตู้เย็นก่อนเร็วค่ะเราไปแช่ตู้เย็น
อะไร ฮ่า
เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ
ระวังแตกด้วยนะคะ ระวังแตกด้วยมาระวังด้วยนะคะทุกคนร้อนด้วยค่ะ
เฮ้มิเตอร์
ใครจะเปิด
เลติโก
มันเปิดประตูให้หน่อย
เฮ้มา
อ๋อเข้ามา
เดี๋ยวเราแช่ช่องฟรีซเลยข้างบนโอเคมาเดี๋ยวแนนช่วยค่ะ นี่ฝีมือของมารีน กับฝีมือของพี่ใหญ่ พี่ไอมอนนี่
สองคนเลยเหรอ
ค่ะ
ไอ้ของ
นี่นะคะเราจะแช่ตู้เย็นไว้สักประมาณ10นาทีหรือ20นาทีเดี๋ยวก็มากินได้เลย
อีดาเดินออก
คนมันไอที่เหลือนะมันเป็นวุ้นอย่างนี้
โอ้ย
หู
ห้าปีอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
หลุด
ลองชิมดู เป็นไงรสชาติ
วุ้นอร่อย
รสชาติเป็นไง
รสชาติมันได้พื้น
หวานไหม
รสชาติเหมือนมีคนเหยียบเท้า
<laughs>
นี่คือเราจะทำเสร็จแล้วนะคะ
เราไปแช่แล้วแล้วก็นี่เราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาทำอะไรคะ
มันกระเด็นนะ
เราจะมาแกะกันเอาช่วยกันแกะเลยอย่าให้พัง
เดี๋ยว
ความลองความดูก่อนลองความดูก่อน
Happy birthday to you ฮ่า
ลองความดูแล้ว
ลูต้า ลู
แกะแกะเอา เป็นไงบ้าง
อะไร
พัง
ไหนอะ โอ้ เอาแกะให้หมดเลยค่ะแกะให้หมดเลยช่วยกันเร็ว เขาดันอย่างนี้ไงเขาดันข้างหลังก่อนดันข้างหลังมันขึ้นมา ดูซิออกมาไหม ว้าย
วายแล้ว
เอามันช่วยแกะไม่ใช่กินยา โอ้ น้องเนนชิมบ้างสิ
เอ
ไปไหน ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเอาแกะอีกแกะอีกแกะอีก
สงสารน้องอ่ะ
สภาพ
ภาพน้อง
เสื้อผ้าตูน
ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เสื้อผ้าตูน
น้องดินแกะหมดหรือยัง
โหน้องก็ได้เลย
แต่นิดเดียว
โหแล้วก็เอาน้องออกมาคนเดียวนี้นะคะน่ารักมาก
แกกินหมดแล้ว
เลยยังมีอยู่ นั่นสีแดง
สีแดงหมด
เอ้า
กระเด็นมาเลย
สีเขียว
มันคือสีฟ้า
สีเขียวมันเห็นสีเขียว
อ๋อก็ได้นิดนึง
มันเอากินสีฟ้าหมดปะอะไรสปะ
ทุกคนอีกคนนึงแกะอีกคนนึงกิน
เฮ้ยมันอยากกิน
ไม่เป็นไรกินได้เลย
นี่อยากกิน เพราะว่าน่าจะหิวเหรอ
มันอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน เอาไปให้พี่ๆกินที่สนามจ้ะ
มีคนกล้ากินด้วยเหรอ
กล้ากินค่ะ
แล้วสภาพ สองคนนี้หลับตาก่อนนะคะจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
เยอะ
หนึ่งสองเริ่ม และสวยไหมอันนี้เป็นที่น้าแนนทำเอาไว้นะคะ สวยไหมทุกคน
สวยจ้า
เปรียบเทียบนะคะ
สวยไม่ได้
อันนี้สวยกดหนึ่งอันนี้สวยกดสอง <laughs> มารินกดหนึ่งหรือกดสอง
สอง
กดสองดินมอนกดหนึ่งกดสอง
อันนี้น่าสงสาร
อันนี้น่าสงสาร
โอเคดูของน้องแนนใกล้ๆนะ
ป๊อปป๊อปป๊อป
I love you
ส่วนอันนี้ ป๊อปอะไรเนี่ย
ป๊อปอีกอมวย
Pop it โดนระเบิดไปไหนกัน เอาไปให้พี่ชิมใช่ไหม
อันนี้เป็นของหมอนะ
มาชิมหน่อยน้องทำเยลลี่มาจะให้ชิม ใครมาชิมก็ได้มาชิมเลย เยลลี่ Pop It มาชิมหน่อย เยลลี่ Pop It
ทำเองก่อนนะเนี่ย
ทำเองครับเดี๋ยวนะตัดให้ เอาเป็นคนแถวนะ ยายหม่อนกับมารีนทำ อ่ะ หยิบไปเลย
โอ้ ไม่ขอเอาสิ
เอาหม่อนจะเอาด้วยเหรอ
จ้าจะคว้าแล้ว
เป็นไงบ้าง
หล่น
รสชาติแปลกๆหรืออร่อยหรือได้อยู่
มัน
วุ้นนะครับมันวุ้น
เย็นครับ
มันจืดจืด
แปลกมาก
วุ้นฮะ <laughs> โอเคเหลือแค่นี้เหลือแค่นี้โอเคกลับบ้านได้ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันไปไหนแก